Bet สองร้อยกดมือไหลนอกมันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้โหไอ้จอร์ดมันเกิดเรื่องว่ะคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะสวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะ เออวันนี้แคทจะลงคลิปติดๆกันสองคลิปเลยนะคะในรอบดึก รอบดึกแคทจะลงคลิปติดกันสองคลิปเลยนะโอเคไหมเพราะว่าปกติแคทจะลงช่วงเย็นกับช่วงดึกใช่ปะแต่ว่าเมื่อเย็นอาจจะอัดคลิปแล้วแต่แบบสาวถ้ำคือลายเกมไม่สวยเลยแคทก็เลยว่าเดี๋ยวดึกๆเราค่อยมาจัดหนักสาวถ้ำเอาคืนทีเดียวดอกเดียวให้มันรู้เรื่องไปเลยกันดีกว่านะคะแคทลี่เล่นเว็บเมสซี่บลูนะคะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ใครที่ได้เครดิตฟรีจากแคทลี่ไปนะคะสามารถถอนออกได้เลยไม่จำเป็นต้องทำ turn นะหรือว่าจะเอาเครดิตที่แคทแจกฟรีอ่ะทุกคนไปปั่นทุนกันต่อก็ได้นะคะเอาที่ทุกคนสบายใจได้เลยเออใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแคทลี่นะคะในกลุ่มแคทจะมีมีทั้งแคทลี่แล้วก็มียูทเก่าๆแคทลี่คนอื่นๆนะเวลาเขาแตกเกมไหนกันมาเขาจะแคปลงกลุ่มบอกกันตลอดนะคะสมมติแตกเกมสาวถ้ำ bet เจ็ดมาเขาก็จะส่งลงกลุ่มแตกมาจอง bet สิบมาเปิดโบเขาก็จะส่งลงกลุ่มนะคะมีกลุ่มเอาไว้นำเกมแตกนะคะใครอยากจะเข้ากลุ่มแคทหรือว่าอยากจะเล่นเว็บเมสซี่บูกับแคทเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่แคทเพิ่งลงไปนะสาวถ้ำคือแบบทุนห้าร้อย bet ยี่สิบมาดีมาก คลิปนี้แคทก็เลยขอจัดหนักทุน หนึ่งพัน bet สองร้อยไปเลย กดมือนะคะทุกคนกดมือนะคะเราจะใช้สูตรสิบ สิบ สามสิบเหมือนคลิปที่แล้วไม่ได้นะ เพราะว่าทุนสองร้อยเราอะถ้าโอ้โหแค่สิบแรกถ้าไม่ไหลนี่เราอาจจะตุยไปแล้วนะเพราะว่าทุน หนึ่งพันอะวัดใจสุดๆเลยนะคะรอบนี้เดี๋ยวปิดโบไปก่อนนะคะทุกคนคือทำไมแคทถึงคลิปที่สองทำไมแคทถึงมา bet สองร้อยถ้าสังเกตนะคะวันไหนแคทลงคลิปแรกไปแล้วเกมมาดีคลิปที่สองแคทจะดัน bet ขึ้นสูงกว่าเดิมตลอดเพราะว่าเกมมันมาดีไงเกมมันมาดีเราไม่ลด bet แน่นอนเราจะเข้าสู้นะคะ bet สองร้อยกดมือนะไป เอ้าอุ้ยอะไรวะ โหทุกคนเหลือหกร้อย สถานการณ์ตึงเปรี้ย สถานการณ์ตึงเปรี้ย เปิดโบดีกว่ามา อุ้ย โอ้ โคตรตึงเปิดโบปุ๊บไหลปั๊บสองไม้แรกกดมือปิดโบไปไม่ไหลเลยพอเปิดโบปุ๊บปั้งสามพันเก้า bet สองร้อยไหลโอ้โหทุกคนตื่นเต้นมากเปิดโบอย่างต่อเนื่องนะคะเราจะเปิดโบกันอย่างต่อเนื่องทุนหนึ่งพัน bet สองร้อยตอนนี้เราบวกมาสี่พันสามแล้วนะ โห เจ็ <coughs> บคอเลยอะเมื่อกี้ใจหายแวบทุกคนเอ้ยไปต่อ โอ้โหไปต่อตอนนี้กดแบบไม่คิดได้ละไม่ได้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  สี่พันอะ bet สองร้อยอะแป๊บเดียวอุ้ยมาอีกพันแปดอุ้ยสองพันห้า โอ้โห ใครที่เห็นแคทมันเล่นคลิปนี้ bet สองร้อยแล้วกดไปแค่สามหมุนแล้วได้มาสี่พันไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปทำตามเลยนะคะ ทุกคนต้องดูเวลาเกมแตกด้วยนะ ลองไล่ bet ต่ำๆก่อนนะว่ามันมา bet คู่หรือ bet คี่ ลองไล่ bet ดูก่อนไม่ใช่จู่ๆเติมปุ๊บสมัครปุ๊บเติมไปเลยหนึ่งพัน bet สองร้อยกดตามแคท ดูเวลาเกมแตกด้วยนะคะ โอ้โหแต่ตอนเนี้ยเมสซี่บูสาวถ้ำอ่ะโหมาดีมาก ช่วงดึกๆแคทว่าตั้งแต่สี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบเก้าจนถึงตีสองตีสามของวันที่สามสิบแคทว่าน่าจะยังแตกอยู่สำหรับสาวถ้ำ ลายเกมน่าจะน่าจะเพิ่งมาตอนดึกๆลายเกมอ่ะมันน่าจะอยู่สักสี่ห้าชั่วโมงทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าเขียวหน้าเขียวหน้าเขียวหู เจอไหลนอกไปดอกเมื่อกี้สามพันนี่หืม ไปนะคะกดมือเปิดโบกันไปเรื่อยๆนะ bet สองร้อยแคทไม่ auto นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ทุนหนึ่งพันเราอ่ะอุ้ยหน้าทองไหลนอกมาสี่พัน โคตรสวยเลยโอ้โหไม่ใช่สี่พันมันหกพันเลยนะเนี่ย มันหกพันเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้โห โอ้ มาโคตรดีมาโคตรโคตรโคตรดี แต่นะต้องตั้งสติก่อนนะทุกคนเมื่อกี้กดมือเพลินเลยไม่ทันได้ดูลายเกมเลยนะ เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มไม่ให้ big win เราละ ตอนนี้ยังมาแค่ห้าร้อยหกสิบนะคะไหลนอก ลุ้นเข้าฟรีอยู่เหมือนกันนะ เข้าฟรี bet สองร้อยนี่ก็แบบขนหัวลุกนะทุกคนนะ ใครไม่ขนหัวลุกแคทแคทหัวลุกก็อา bet สองร้อยอ่ะ หูยถ้า bet สองร้อยเข้าฟรียังต่ำก็ต้องสองหมื่นนะทุกคน โหทุนหนึ่งพันโอ้โหไหลนอกอีกสองพันห้า โอ้โห โอ้โหเก้าพัน โอ้โห อุ้ย โอ้โห สาวถ้ำ bet สองร้อยกดมือไหลนอกมันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโอ้โหไอ้จอดมันเกิดเรื่องว่ะ โอ้โห จากหนึ่งในร้อยก็คือเธอคนนั้นที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราแม่พบกัน สุดยอด โอ้โหหนึ่งพันกำไรสองหมื่นกว่าทุกคนเอ้ย อย่างตึงอย่างตึงไปต่อไปต่อรออะไรเรา ไปต่อรออะไรเราอ้าว เอาละ มันจ่ายไหลนอกมาให้เราหนึ่งหมื่นเรากดมือไปเมื่อกี้มันเริ่มหมุนทิ้งให้เราแล้วทุกคนสังเกต ลายเกมมันเริ่มหมุนทิ้งให้เราละเพราะว่าเมื่อกี้มันโอ้โห วู scatter สามตัวไอ้บ้า วู scatter สามตัวไอ้บ้า อย่าบอกนะว่าจะเข้า free game เนี่ย พอมันไหลนอกก้อนโตมาแล้วมันหมุนทิ้งว่ะทุกคน เราจะถอนเลยไหม ถอนเลยไหม ไม่งั้นมันเอาคืนนะ เอา อุ้ยอู้เข้า มาแน่มาแน่มาแน่สะโอ้ย scatter อีกตัวเดียวเอง scatter อีกตัวเดียวเองพี่ชาย สวยงาม bet สองร้อยเข้า free game มันต้องหนีสิหู ครึ่งแสนสมังรอบนี้อ่ะ ครึ่งแสนสมัง หูเขียวแถวสอง อุ้ยขนลุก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  โบะสิบแถวสองสิบแถวสอง โอ้โหอะไรวะ เข้า free game ไม่ให้น้อยกว่าไหลนอกอีกอ่ะได้ไงเนี่ย ได้ไงเนี่ย หน้าแดงแถวหนึ่งขอขอโอ้อะไรอ่ะใจจะขาดแล้วเฮ้ย โอ้ไหลนอกเป็นหมื่นโอ้โห ไหลนอกเป็นหมื่นเข้า free game อยู่สองพันสามว่างั้นน่ะ พอละมันน่าจะไม่จ่ายให้แคทแล้วแหละทุกคนทุนหนึ่งพัน bet สองร้อยกดมือสามท่านแคทบวกมาสองหมื่นสี่คือแคทพอใจแล้วนะ ใครไม่ถอนแคทถอนอ่ะใครจะโลภอยู่ไป bet สี่ร้อยก็ก็ลองดูละกัน แต่แคทลี่ไม่ไหวจริงๆนะแคทโอ้โหพอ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 แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับแคทลี่นะเว็บเมซี่บูนะคะแคทมีไลฟ์สดใน TikTok ด้วยมีไลฟ์สดใน TikTok ทุกวันใครที่อยากจะมาตามเกมแตกหรือว่าดูแคทเล่นสล็อตแบบว่า real time เลยใน TikTok สามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะคะแคทจะไลฟ์ช่วงเย็นๆถึงช่วงหัวค่ำเนี่ยแหละช่วงเย็นถึงช่วงดึกละกันใครที่อยากมาดูแคทไลฟ์สดหรือว่าฟังเสียงแคทจริงๆนะคะสามารถอยู่ในกลุ่มได้เลยนะทุกครั้งที่แคทขึ้นไลฟ์แคทจะส่งลิงก์ไลฟ์ใน TikTok ลงกลุ่มให้นะคะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะขอให้โชคดีสำหรับสาวถ้ำทุกคนเลยนะคะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ